ก็สวัสดีครับมาพบกับผมเส้นเคยบ่าวไทบ้านอีสานเหนือเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาพบกับครัวยายไหวครับมื้อนี้เพิ่นสิ เฮ็ดแกงดอกต้างว่าซั่นเคยเคยกินบ่ครับนี่ดอกต้างนี่เป็นดอกจังซี่ละ นี่ครับเก็บเป็นของมาจากในป่าครับพี่น้อง ลักษณะต้นก็สิเป็นแบบนี้แหละครับ นี่มีใบผักอีเลิศผักขาจักหน่อย โอ้โห วัตถุดิบมีหนอพร้อมครับหนอแหนง นี่ต้นมันสิเป็นจังซี่ล่ะครับ เบิ่งเอานี่ นี่บ่มีดอกดอกบุกไปข้างบ้านครับพี่น้อง ของกินเมืองเหนือครับ
อ่ะปลาอันหยังก่อน ปลา มึงสิเอาเฮ็ดยำบ่จักโตบ่มึงเฮ็ดแกงใส่นี่เบิด
แกงรส
เอ้ย แกงใส่
นี่ครับนี่จะมาทำการคั่นใบยานางกัน นี่ มือดำๆคั่นจนมือขาว
ใส่ ดอกตาง
บาดที่นี่ สูตรยายไหวสูตรโบราณเด้อ นี่ นี่ก็หยอกกันมันอกโลก หมาหน่อยสองตัวนี่ กวนนะ เบย นี่แหละครับเพิ่นก็เอาน้ำยานางมาใส่แล้วบัดทีนี้ ใส่หยังบัดทีนี้ปลาแดก
ตำพริกใส่
ตำบักพริกใส่ก่อน
อืมยำว่างซักใส่ละจังได๋ก็แกงไป
นั่นดิ น้ำร้อนเราจัง ปลาแดกใส่ทีหลัง ลวกไปพร้อม
อืม เอาหน่อไม้ใส่
ครัวโบราณครับครัวยายไหวครัวโบราณ ตำพริกใส่ว่าซั่น
อิหยัง
ใส่เกลือจักหน่อย พริกก็ซื้อเนี่ย
ฮะ
ตำใส่พริกก็ซื้อเนี่ย
เอาตำพริกใส่แกงเนาะ เอาใส่ละสากที่ไหนล่ะ
แกงหน่อไม้ใส่ใบดอกตาก
ใส่
ครัวโบราณ
ออม ออม
สูตรยายไหว
ใส่ผักอีเลิศใส่ผักขาไปเลย ใส่ข้าวคั่วไปเลย
หอมหอมหอม
บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยดอกนี่เขาว่าก็บ่เฮ็ดซื่อดอก
ต้มเมียงเลย
ต้มหน่อไม้
โอ้นี่หน่อไม้ก็ต้มก่อนนี่มันจืดก่อนนะเนาะไม่หน่อไม้แหนงมันเถอะ
อืม
เออ
นอก็มีอันนอผงบ่เลยบ่เอา
คั่วกับคั่วแบบ โบราณหน่อย นี่ก็เฮ็ดไว้ใหม่อยู่
เฮ็ดอยู่บ่ทันแล้ว
ทันได้แล้วนี่เป็นสิย้ายไปอยู่หันระบาดที่นี่ นี่ง่าย ของก็บ่ลงตุงนังกลางเดินก็กลางเดิน ครับบรรยากาศบ้านๆครับพี่น้อง นี่แกงดอกตากนี่ได้ปลาขึ้น ปลาดุกย่างมาสั่นมาแกงใส่ กินแบบง่ายๆอยู่แบบง่ายๆครับช่วงนี้ โควิดก็ระบาด เศรษฐกิจก็บ่ดี กินแกงหน่อหมอกหน่อไม้ไปก่อน กินนกกินหนูไปก่อนช่วงนี้
โอ้กินแนวอื่นเลยกินมาจนพอแห้งแล้วล่ะเปิดซุแนวล่ะ อะไรก็ได้ อยากกินของพื้นบ้านนี่ตัว มันบ่แหละ หมา ไปแกงอันดีๆให้คนบ่ได้มา
จะมีเห็ดมีหยังใส่หยังจะคักเนาะบ่มีเห็ดมีเห็ดใส่บ่ล่ะ
บ่
ใส่แบบตามมีตามเกิด
มีหยังดอกหลายแนวแล้วก็เลี้ยงหลาย ได้หลายอย่าง
ต้มเสร็จแล้วหน่อไม้บาดทีนี้มาล้าง
เออ
ใส่แกง จืดแล้วบ่ต้มบ่ได้มันสิขม ตั้งหม้อแล้วบาดทีนี้ ใส่เลยบ่
อ๋อแต่ว่า มันเย็นให้มันเย็นก็โอ้ ร้อนเนาะ ร้อนแรง ร้อน
หม้อผีสิงครับสามสิบกว่าปีหม้อใบนี้
เออ ร้อนร้อน
เรื่องหน่อยแค่นอกก็ได้
นี่อันนี้มันเนาะเหนียงหน่อยมันสิเว้ยนอนก็มีอยู่นอน อันใส่ถุงบ่อยาก อันนี้เนาะสดๆเหนียงนี่เนาะเหนียงน้อยๆสดๆมัน
ดอกต่างครับ
บ่เคยเฮ็ดเลยบ่ใส่หลายย้านบ่แซ่บ
นี่ เก็บมาจากป่าธรรมชาติ ใส่บักเขียน้ำ ผักขาจักหน่อย
เยอะอีก
ผักอีเลือดอีกผักอีเลือดตรงเน้นผักอีเลือด ใส่โหลดบาทิน ของกินแบบบ้านๆครับพี่น้อง รสดีจักน้อยสอนสองสอนก็ว่ากันไปครับ รสดีจักสองซ้อน นี่นะครับขั้วติดพื้นดิน ใส่ปลาแดกจักน้อย ยังมีตอนปลากินหลายๆใส่หน่อยก็มีตอนหน่อไม้
ใส่ เอาเนียงมันออกก่อน
ปลาดุกย่างครับพี่น้อง ใส่จักสองตัว ใส่หลายๆครับ
ต้มไปทั่ว
กระแดกก็ติดดิน
ว่าละพี่ก็จักว่าอยู่ไส ตามหา
บุ ปลาแดกสูตรเด็ด สูตรยายไหว สูตรโบราณ
สองตัวก็พอติ
สองสอนเราละ
มันหลายผด
ได้ก็เข้มผด บู๊ยหลังใส่ปลาแดกไปแล้วพี่น้องหอมหวนๆแล้วบาดที่นี่ หิวข้าวแล้ว
หาข้าวคั่วมาใส่ก่อน ใส่เบิดใส่รสละ
ตบท้ายด้วยผักอีเลิศผักขาครับพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้ว
เอาขาใส่บัดสิปรุง ค่อยหอม
ข้าวคั่ว
โอ้เอาเลย เจ้าของบ่ได้ดอกเฮ็ด ใส่ ขัวก็ได้ ที่จะกินซุ่มอยู่ดอก ยังอะยังกัดเพิ่นล่ะมุดติ
นี่มึนหลาย ยังกัดยังกัดมึงหือ
มีไรมีไร
พุ่นน่ะดีสดิ้ง
เออเปียแล้ว
อือยังกัดมัน
หมดหยอด หมดแดงหยอดแดงไฟ
เห็นปลาละ จะกินปลา
เอา กดน้ำปลาเห็นไหม แล้วปัจจุบันเข้ม เดี๋ยวจะว่าเข้ม
เข้มอีหลีเหรอ ใส่เกียร์ที่แรกก็ใส่เลย รสดีอีก
อันนั้นแค่น้อยๆเกลือก็ได้
น้ำปลาอีก
เข้มก็เอาอันนั้นใส่ เข้มเอาน้ำหยอดอีก
ตบท้ายด้วย ผัก ขาครับผักชะอม อือหือ
ซิมมึงแล้วมั้ง
ที่มาโดด
อ๋อมันเข้มบ่ เข้มจะน้ำใส่ โอ้ย เข้มครับ บ่ใส่ดอกที่ผงชูรสอะ
โอ้สีสันก็น่ากินอยู่ตัวละโอ้ย ของป่าของป่า ครัวยายไหวสูตรโบราณเด้อ เอ้ยถ้าได้หิว
หิวกินข้าวเจ้าน้อยเดียวของเว้นหิว
โอ้เป็นแต่อิ่มบ่น้อนี่คือตักหน่อยแท้
นี่ยังเหรอมันนั่งเขาบ่ได้ มันเธอหมูเงา ปวดขา แขวก็บ่มี <coughs>